คุณกำลังเข้าสู่มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ หากเรื่องราวต่อไปนี้มีประโยชน์ต่อท่าน ขอให้ท่านเก็บไว้เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงแห่งศรัทธา เป็นเครื่องเตือนใจ ในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไป ในบทบรรยาย ความฝันเสียงจากอีกมิติหนึ่งของจิต มีหลายครั้งที่เราตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกแปลกๆ บางความฝันชัดเจนราวกับเหตุการณ์จริง บางความฝันเหมือนเป็นเพียงภาพเลือนลาง แต่ลึกลงไปในจิต เรากลับรู้สึกว่ามันมีความหมาย ความฝันคือภาษาของจิตใต้สำนึก คือเสียงที่เราอาจไม่ได้ยินในยามตื่น คือสะพานเชื่อมระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายในจิตของตัวเราเอง ในบางคืนเมื่อจิตเราสงบ เมื่อคลื่นความคิดลดลง ประตูแห่งญาณรับรู้ก็เปิดออก เราจึงอาจได้รับสัญญาณจากภพอื่น จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ดวงวิญญาณผู้มีเมตตาที่ต้องการจะบอกบางอย่างกับเรา สำหรับบางคน ความฝันคือคำเตือน คือแสงสว่างที่ชี้ให้เราหยุดก่อนก้าวพลาด บางครั้งฝันคือการเปิดทางให้เราเห็นอนาคตบางอย่าง หรือได้รับรู้สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่สำหรับบางคน ความฝันคือการรำลึก รำลึกถึงอดีตชาติ ความผูกพัน หรือพันธสัญญาที่ลึกซึ้ง ฝันที่เราได้พบใครบางคนที่ไม่เคยรู้จัก แต่กลับรู้สึกคุ้นเคย ฝันที่เราอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยไป แต่กลับรู้สึกว่ามันคือบ้าน นั่นอาจไม่ใช่เพียงภาพที่จิตสร้างขึ้น แต่มันคือการเปิดประตูของกาลเวลาที่ทำให้เราเห็นเสี้ยวหนึ่งของวิญญาณตนเองในอีกภพหนึ่ง ในทางพุทธจิตวิญญาณ ฝันไม่ใช่เพียงภาพลวง แต่คืออุบายแห่งกรรม บางฝันเกิดจากสิ่งที่เราคิดถึง บางฝันเกิดจากสิ่งที่เราต้องรู้ บางฝันเกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเรา ดังนั้น อย่าด่วนปฏิเสธความฝัน จงเงี่ยงหูฟังมันด้วยจิตใจอันสงบ เขียนมันไว้ทุกครั้งที่ตื่น เพราะบางทีความฝันคือคำสอนจากจักรวาล คือข้อความจากเทวดา หรือผู้คุ้มครองเรา และอาจเป็นประตูที่นำเราไปพบคำตอบของสิ่งที่เราตามหามานาน จำไว้นะ ฝันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ แต่คือภาษาของจิต เมื่อเรารู้จักฟัง เราจะได้ยินสิ่งที่โลกภายนอกไม่อาจบอกเราได้เลย เพราะทุกความฝัน ไม่ว่าจะงดงามหรือเศร้า ล้วนเป็นกระจกสะท้อนจิตภายในของเราเอง เมื่อเรากล้าเผชิญและเรียนรู้จากมัน เราจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว ผู้ที่กำลังส่งเสียงอยู่ในฝัน ไม่ใช่ใครอื่น แต่คือตัวตนแท้จริงของเราที่กำลังพยายามบอกทาง กลับสู่บ้านเดิมของจิต บ้านที่เต็มไปด้วยความสงบ ความเข้าใจ และความสว่างบริสุทธิ์นั่นเอง